สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิวรถดุ๊กดิ๊กแพนด้ากันนะคะ รถดุ๊กดิ๊กคันนี้เนี่ยคุณแม่ซื้อให้น้องนะโมเมื่อเกือบ3ปีได้แล้วนะคะ ตั้งแต่น้องนะโม2ขวบนะคะ ให้เขาลองหัดเล่นอย่างเงี้ยค่ะ ดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก หลักการมันก็จะใช้การโยกนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ เพื่อให้รถเคลื่อนตัวไปข้างหน้านะคะ นี่วันเวลาผ่านไป กดก็จะมีเสียงนะคะ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าคุณแม่มาถ่ายวิดีโอตอนที่อายุของรถผ่านไป3ปีแล้ว สติกเกอร์ก็เลยลอกแบบนี้นะคะ นี่เป็นรุ่นน้องจีวรแล้ว แต่น้องจีวรขี่ไม่เป็นนะคะ ก็เลยต้องให้พี่นะโมมารีวิวอีกสักรอบหนึ่ง นี่ขี่ตอนโตนี่คล่องขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ก็เหมาะสำหรับเด็กเล็กๆกันนะคะ ที่ยังปั่นจักรยานไม่ได้ ก็ลองมาเล่นรถดุ๊กดิ๊กดูนะคะ สนุกสนานน่ารักนะคะ แล้วก็หมีแพนด้าเนี่ยก็เป็นสัตว์ตัวโปรดของเด็กๆหลายๆคนด้วยนะคะ ขี่ไม่ยากเลย แล้วก็ยังมีเสียงดนตรีให้ด้วยนะคะ กดปุ่มก็จะมีเสียงดนตรี นี่แหละค่ะ สภาพ3ปีแล้วก็ยังใช้การได้ดีอยู่นะคะ อันนี้มาทำอะไรคะน้อง คือขี่ไม่เป็นนะคะ ก็เลยเข็นเอาดีกว่า <laughs> ลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ